ฝากไว้น้ำอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องน้ำเนกันแล้วกันนะคะ ตอนนี้รายการปัญญาปันสุขก็กำลังกลับมาเล่นอีกรอบเนาะสำหรับผู้ที่สู่ชีวิตนะคะ พี่น้องคะฝากไว้น้ำพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน อันตกลงบ้านสำโรงหรือบ้านหนองแก้วนี่ฮึ อันเดียวกันบ่
บ้านหนองแก้ว
บ้านหนองแก้วเนาะค่ะเนาะลูกสาวหลานก็มีแต่ขับรถไกลไปไกลมาแม่เอ้ยบ่ทันได้มีโอกาสได้มาลองมาล่ำมื้อนี้ถือโอกาสดีอาจารย์สมบัตินะคะรถแห่มินิซาวสมบัติเนาะพี่น้องเนาะได้เอิญมาใส่ การใส่งานนำพ่อแม่พี่น้องกันค่ะก็ขอฝากไว้นำพ่อแม่พี่น้องน้ำแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวหลาอาจจะถนัดไปในแนวล่ำกลอนประยุกต์เป็นหลักเนาะพี่น้องเนาะนะคะจะภาพกันเน้นล่ำกลอนประยุกต์ซะเหลือเกินมานี่ ข่อยเสียดายแต่ว่าข่อยบ่มีหมอแคนมานำเท่านั้นล่ะมื้อนี้ อ่ะฝากไว้นำพ่อแม่พี่น้องกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะอ่ะอาจารย์ไปในแนวบทเพลงซ่าๆก่อนก็ได้อาจารย์จากเพลงหนึ่ง นะคะลำดวนตำใจค่ะพี่น้อง เพลงของชาวศรีสะเกษของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหลังจากจบเพลงนี้แล้วนะคะ ก็จะขออนุญาตลำไหวอ่อย่อคู่ก่อนกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ เสียงบ่ดีเสียงบ่มวนก็ขออภัยไว้นำพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองแก้วเฮากันแล้วกันนะคะ มาพ่อผู้บ่าวเป็นสีตื่นๆเนี่ยอยู่ตัวละเนาะ หอมดอกลำดวนชวนให้อันหนึ่งคิดถึงแฟนเขาไปอยู่ต่างแดน คิดถึงแฟนสาวศรีสะเกษ คนเคยรักกันห่างกันไปจนสุดขีด ก็เพราะรักเป็นเหตุ พ่อแม่นั้นจึงให้แยกทาง พี่เป็นคนรวยน้องมันคนจน เลยสำคัญ วันนั้นเราต่างกัน พ่อแม่ท่านจึงไม่ ชอบหน้า น้องรู้ตัวดีกาก็ต้องอยู่ส่วนกา แต่จิตใจ แก้วตายังรักพี่ยาไม่มีวันลืม วันปีเดือนถึงวันจะผ่าน แต่ใจน้องครา ยังรักภักดีเสมอ ชาย เหมือนแสงตามจีบไม่เคยอ้อเอ่ย ยังมัน เสมอแม้พ่อแม่เธอ กีดกัน หอมดอกลำดวนชวนให้พี่หวนคืนนา สาวเมืองสีคอยท่า สัญญาของเราน้องยังจำได้ วัดสากำแพง อธิษฐานรวมกับพี่ชายจะรักกัน จนตายทำไมพี่ชายจึงต้อง โจ รายการปัญญาปันสุขเบิ่งได้เด้อพี่น้อง วันพฤหัสและวันศุกร์นะคะเวลา1 ทุ่มตรงเนาะไปให้กำลังใจกันกับคุณพ่อปัญญานิรันดร์กุลได้หลายนะคะ หอมดอกลำดวนชวนให้พี่หวนคืนนา สาวเมืองสีคอยท่า สัญญาของเราน้องยังจำได้ วัดสากำแพง อธิษฐานรวมกับพี่ชายจะรักกัน จนตายทำไมพี่ชาย จึงต้องจากโจ ขอบคุณค่ะ